มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนมีคู่ หันมาข้างๆ ยังมีที่นั่งว่างอยู่นะ
ถึงพี่จะอยู่ในโหมดโสดสวยแต่พี่รวยมากนะ
พี่ขอมาแชร์เทคนิค สี่ วิธีเก็บเงินฉบับสาวโสด ให้ทุกคนที่โสดสวย มารวยไปด้วยกัน อย่างแรกเลย เราต้องตั้งเป้าหมายการเก็บเงิน อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ เพื่อใช้ทำอะไร สอง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อลดและตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในแต่ละเดือนออก สาม เตรียมเงินสดสำรองฉุกเฉิน ตามหลักการออมที่ถูกต้องอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน สุดท้าย ข้อ สี่ รู้ลงทุนเพื่อให้เงินออมของเรางอกเงย เราทำงาน เงินออมของเราก็ทำงานไปด้วย เพราะเงินเฟ้อนั้นมีอยู่จริง การเริ่มต้นลงทุนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ แต่จะลงทุนทั้งทีก็ต้องมีความรู้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินได้ที่ SCB สาขาถนนสุขสวัสดิ์หรือคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอสายกับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม เพียงแอดไลน์ at SCB Connect เลือกบริการพิเศษ นัดปรึกษาผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็สามารถคุยกับพนักงานสาขาได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว อย่าลืมทำนัดหมายกันเข้ามานะคะ